สำหรับผมอะ ป้อมยามเท่านั้นคือเป้าหมาย ป้อมยามเท่านั้น หาวิธีไปป้อมยาม ทำไมห้องนี้เราเข้าไม่ได้อะ เอางี้เรารอไปป้อมยามหาวิธี มีคนมา มีคนมาทางนี้วะ เชียร์เอ้ยสองคนด้วย เชียร์เอ้ยมันเห็นว่ะ มันเห็นมันเห็นมันเห็น เชียร์เอ้ยมีคน ฮุบฮุบฮุบหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล ไอ้ยายังเห็นอีกยังเห็นอีกยังเห็นอีก เอ้ยยังมาอีกยังมาอีก โอ้เข้าไปไม่ได้ว่ะ